สวัสดีค่ะ วันนี้มียางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ มาให้ดูนะคะ ชุดนี้เป็นยางใหม่ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่นะคะ สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นยางปลายปี ยี่สิบสอง ค่ะ นี่ ลดราคาเหลือเส้นละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ใส่ถ่วงฟรีนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ เป็นยางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ มีมาใหม่ มีแค่สองชุดนะคะ นี่ สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นยางปลายปี ยี่สิบสอง นี่ ยางปลายปี ยี่สิบสอง นะคะ ราคาคุ้มมากๆเลยนะคะ ปกติราคาเส้นละ สี่พัน กว่าบาทนะคะ ตอนนี้ลดราคาเหลือเส้นละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ